สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ
โดนแล้วครับอ้ามาแล้ว เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ตัวมันน้อยด้วยไม่เอาดีกว่า อืมข้างหน้าเลยครับ
สวัสดีครับ มาตกปลาแล้วครับ
หมายกำลังฮอตฮิตครับ วันนี้ก็ตอนเย็นนะครับห้าโมงแล้วแหละกะว่ามาตีสักชั่วโมงครับ ประเด็นก็คือไม่มีที่ลง <laughs> พวกยึดที่แล้ว มุมนั้นปลามันตัวใหญ่ครับ นะครับคนเยอะมากเขาบอก ยังไงก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าจะแห้วหรือจะไม่แห้ว หรือจะมีอะไรมาหลอนใส่ไหม เดี๋ยวมาว่ากันครับ วันนี้มีดราม่านิดหน่อยครับเรื่องอุปกรณ์ของแสนลมครับเสียลมแถวบ้านเรียกเสียลมครับ เอาแล้วครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจกับช่องปั่นปอปลาครับ เอาละครับไปลุยกันดีกว่าไม่พร่ำเพรื่อละ ตีไม่ถึงอ่ะ มีสวนมีสวน โดนแล้วครับอ้ามาแล้ว โอ้ย ปวดแขน โอ้โหดูมันมุดดูมันมุด จะหลุดแล้ว เอาไงดีวะปล่อยเลยมั้ง เดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ตัวมันน้อยด้วยไม่เอาดีกว่า อืมหลุดไปแล้ว อืมข้างหน้าเลยครับ มาเลยวะ โอ้ใส่เดิมเลย <laughs> ปล่อยนะครับไปหี น่าดีกว่า โอ้จีมัน ตัวมันน้อยครับ ปล่อยนะครับ ตัวมันน้อยครับ บอสไปไหนหมดบอส โอ้ยเสียใจจังไม่เจอบอสเลยวะ ไป
เอาละครับ คลิปนี้นะครับ ก็คิดซะว่ามาเล่น test เหยื่อแล้วกันครับ ไม่เจอบอสเลยครับ ยังไงฝากติดตามฝากแชร์ กดไลค์ให้สักนิดนะครับ จะเป็นกำลังใจกับช่องปัดเบาปลาครับ ขอบคุณครับ